ลุงบุญมา ช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าชีวิตดีขึ้นหรือแย่ลง แต่มันนิ่งกว่าเดิมเยอะเลย ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เหมือนผมไม่สั่นไหวเหมือนก่อน
นั่นแหละ เหน่ง คือแสงแห่งปัญญาที่เริ่มฉายออกมาแล้ว
ปัญญาเหรอ ลุง ผมไม่เคยคิดว่า คนอย่างผมจะมีคำนี้อยู่ในชีวิตเลยนะ แต่ตอนนี้เวลามีเรื่องไม่ดี ผมแค่เห็นมันเฉยๆ ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบหนี แค่รู้ว่ามันก็เป็นแค่เหตุผลของชีวิต
ใช่แล้วเหน่ง ปัญญาคือการเห็นตรงโดยไม่ใส่สีอารมณ์ลงไป มันไม่ใช่ความรู้ แต่มันคือความเข้าใจที่เกิดจากการไม่หนีความจริง พระนิชิเรนเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อใจสงบด้วยศรัทธา ความจริงแท้จะปรากฏเอง เหมือนดวงจันทร์สะท้อนในน้ำใส ดูสิเหน่ง ถ้าน้ำขุ่นเราไม่เห็นเงาพระจันทร์ แต่ถ้าน้ำใสแม้จะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็เห็น ใจเราก็เหมือนกัน ถ้ามีศรัทธาความสงบจะเกิด และในความสงบนั้นปัญญาจะฉายแสงของมันออกมาเอง
งั้นที่ผมฝึกมาทั้งให้ทาน รักษาศีล อดทน เพียร มันไม่ใช่เพื่อจะได้เป็นคนดีอย่างเดียวสินะ
ถูกต้องเลยเหน่ง บารมีทั้งสี่ข้อแรกคือหนทางขัดเกลา ส่วนข้อที่ห้าปัญญาคือผลของใจที่สะอาดจนเห็นความจริง เมื่อเห็นความจริงเราจะเข้าใจทั้งตนเองและคนอื่น จะไม่รีบตัดสิน ไม่ดูถูก ไม่กลัว ไม่หนี เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งมีเหตุและผลของมัน
ตอนนี้ผมรู้สึกขอบคุณนะลุง ขอบคุณที่โลกมันเคยโหดกับผม เพราะถ้าไม่มีความทุกข์ ผมก็คงไม่หาทางกลับมาที่ใจตัวเองได้เลย
เหน่งเอ้ย ตอนนี้เอ็งไม่ใช่คนสวดเก่ง แต่เอ็งคือผู้มีปัญญาแล้ว เพราะเอ็งเห็นแล้วว่า พุทธะไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย นอกจากในใจตัวเอง ที่เข้าใจชีวิต พวกเราทุกคน ต่างมีบารมีมีอยู่ในใจแล้ว มันไม่ได้เริ่มที่วัดหรือคำสอน แต่มันเริ่มทุกครั้งที่เรากล้าที่จะไม่หนีความจริง โดยหัวใจศรัทธา